สวัสดีค่ะเจนเทน Channel ค่ะ เรามาดูกันนะคะ โอ้ย ผู้บ่าวผู้หนึ่งเดียว ผู้ที่สองไปใส่นอผู้บ่าวนี่นอ นี่ผู้กลุ่มผู้สูงอายุ หมื่นหมื่นปี พูนพอแล้วนางเอกข่อย นางเอกข่อยอยู่ฟังพี่ไหม โอ้ย นี่นางเอกข่อย หัวหน้าทีม คุณยาย คุณยายดอกเลยเนี่ยคุณยายดอก ดอกไม้ สุดยอดเลยค่ะ แต่ละคนบ่ไม่มีไผยอมแพ้ไผเลยนี่ เพิ่นบอกว่าหาเพลงลวดป่ะ หาเพลงลวด คือว่าสิมาส้มซื่อๆ ว่าละตัวเฮาว่าสิมาอันเอียงอ่ะบ่เป็นผู้เสีย กองเสียเพิ่นว่า ของเล่นบ่นี่ก็ได้พุ่นน่ะ อันเป็นเบาหวานความดันบ่คะ บ่เป็นจักอย่างเนาะย้อนหยังย้อนหยัง อ๋อย้อนจังซี่ล่ะออกกำลังกายจังซี่ล่ะ ก็ได้หุ่นก็ดี บ่ได้เฮ็ดเหือเฮ็ดแห้งหยังเฮ็ดส่ำนี้เฮาเพราะว่าวัยของเฮาเนาะ
แม็ก
อันนี้ อ้าว
สวดสว
ใส่การได้นะคะ
ดนะ
สำหรับ
หมดไปแล้ววันนี้ เชิญทุกทีมเลยครับเชิญครับ
ไม่
ทุกทีมเลยครับเชิญเลยครับมาครับมา เข้าแถวครับเข้าแถวเลยครับ
คลิปนี้นะคะ
ทีม
จะมีการมอบรางวัล
ขยับเข้า
แถวกลาง
ต่อเลยเนาะ
เลยนะครับ
แถวกลางเลย
ขยับเข้าเลยนะครับ ขยับแถวเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเชิญทั้ง 4หมู่บ้านนะครับ
กลางเลยแถวกลางเลย
เราจะประกาศผลรางวัลกันแล้ว ตอนนี้รางวัลอยู่ที่คณะกรรมการนะครับ รวบรวมเสร็จแล้วนะครับ
มาได้
รางวัลอยู่ที่ในคณะกรรมการครับ
มาสีลมมาเร็วสีลมมาเร็ว สีลมโค้งรมโนถูกลมพอครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับมาครับทุกทีมเลยครับ
มาทุกทีมมาทุกทีม เพิ่นบอกว่ามาทุกทีมเนาะ
ทุกทีมนะครับเชิญครับทุกทีมครับมาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เย็น แถวยาวไหม เรียงสามนะครับเรียงสามสามแถว สามแถวสอนไปข้างหลัง
บ้านละสามแถวนะครับบ้านละสามแถวมีอยู่สี่หมู่บ้านนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งชมรมนะครับ
ยาว สามแถวสามแถวครับ
พื้นที่จะไม่พอถ่ายรูปออกมาจะไม่สวยนะครับชิดกันเข้ามานะครับ
มีรางวัลปลอบใจก่อน จากท่านอดีตสจเรื่องกุทาครับ มอบ ทุกหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านละสามแถวนะครับเอาชิดๆกันหน่อย อย่าเป่าสร้างกันอย่าเป่าสร้างกันเป่าสร้างกันนะครับ
สามแถวครับสามแถวสามแถว
ตามกันเลยถ้าพักกันไปพักกันไปนะครับพักกันไป แท่งกันไปแท่งกันไป
นักกีฬานะครับรวมเลยนะครับนักกีฬานะครับเสร็จจากนี้ก็คือลงแข่งขันเลยนะครับ
เชิญตัว เชิญตัวแทนครับหมู่บ้านละหนึ่งท่านนะครับ
เพื่อไม่เป็นการ
เอามอบหน้าเพื่อนเลยไล่เลยไล่เลย ไล่ไล่ไล่อย่างนี้เลย เชิญมอบ สีดวงครับ
อัน
รางวัลปลอบใจครับจากว่าที่ส
นั้นสจกำลังมอบนะคะมอบรางวัลพิเศษนะคะสจกำลังมอบรางวัลพิเศษนะคะให้กับนักกีฬาทุกทีม
จพระอุทาครับ
นะคะ
สองครับ เอาผู้สูงอายุเลยครับผู้สูงอายุเลยไล่มาเลยไล่มาเลย ผู้สูงอายุมอบเลยมอบเลย
กำลังมอบกีฬา มอบให้ทุกทีมเลยนะคะ
พกกระดมพกกระดมพกกระดมไป อุดมพร
ค่ะ อันนี้ท่านสจในเขตของตำบลพรเจริญนะคะได้มอบซอง การสนับสนุนให้สำหรับทุกทีมนะคะ ให้ทุกทีมเลย
ขอบคุณครับท่าน เรืออุทาครับขอบคุณครับ ต่อไปว่า ผู้สูงอายุก่อนครับผู้สูงอายุครับ แม็ก 1,000 บาทครับพร้อมถ้วยรางวัลครับ ไม่ว่าถ้วย ไม่มีคู่แข่งครับ
บอกให้แม่ถอดหมวกหน่อย บอกให้แม่ถอดหมวกหน่อยเอ้ย
ธีรวัฒน์ศรีนารางครับมอบครับ 1,000บาทครับพร้อมถ้วยรางวัลครับ
แม่ถอดหมวกหน่อย
ขอบคุณครับที่มาร่วมนะฮะ
แม่ถอดหมวกหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คุณแม่คนสวยของเรานะคะ หัวหน้าทีมผู้สูงอายุ
ประกาศ ที่3ร่วมนะครับไม่มีที่4นะครับ ที่3ร่วมเลยครับที่3ร่วม
อันนี้เป็น
คะแนนเท่ากัน
พ่อข้าวเจ้า
สูสีเท่ากัน90 แต้มซ้ำกันเลยของแท้
พ่อข้าวเจ้ามากวนตีนอย่างนั้นนะคะ
มันไม่โดนตีว่ะ
พ่อของ ข้าวเจ้า
อะไรนะ อุ ขึ้นต้นด้วยอุครับ ลงท้ายด้วย สุข อุดมสุขครับอุดมสุขมาที่3ร่วม รวบครับรวบครับอุดมสุข
แต่ละ อุดมสุข
เชิญมาตรงหน้าเลยครับ
ให้เพิ่นยางมาตัวละยางตัวแทนรับเลย
ไม่มี 3 4 ครับเอาเงินรางวัลเลย
อุดมสุข
ครับ
ซ่องเงินเด็กครับซ่องเงินเด็กครับว่าติ อุดมสุข ที่สามร่วมมาสั่น
ที่3ร่วมครับอุดมสุข แล้วก็อุดม พรครับเชิญครับอุดมพรครับ อุดมพรมา
ถูกต้องแล้วละแม่ คุณแม่เขาบอกแล้วไงว่าจะเอาอันนี้
ขอเพียงกันได้ที่หนึ่งได้ เราจะประกาศรางวัลที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งก่อนที่หนึ่งก่อน ที่หนึ่งไปเลย ที่หนึ่งเลยครับ แต่มันสูสีกัน <laughs> นะ
อ่า
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยอ่ะ ผมเป็นผู้ประกาศสิเด้ผมไม่ตัดสินอย่างนี้อย่าว่าผมเด้อ รางวัลที่หนึ่งครับได้99คะแนน สีแดงครับสีแดง ขาดกันแต้มเดียว
ประกาศซื่อๆเด้อ บอกเพื่อนๆนะประกาศซื่อๆไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมนะครับ
เออ
ผมก็ดีใจด้วยครับผมก็ดีใจด้วย ผมก็ดีใจด้วย
รางวัลที่หนึ่ง
ลืมเงินรางวัล เดี๋ยวผิดช่อง อาจารย์ยังนั่งอยู่ยังนั่งอยู่ ยังนั่งอยู่ยังนั่งอยู่ นั่งอยู่
สุดยอดนะคะ ตามการคาดหมาย
ขอบคุณครับแอดมิน
ตามความคาดหมาย
Daeng ครับขอบคุณครับ รางวัลรองชนะเลิศที่หนึ่งครับ โคก เรียนเชิญครับดร นะครับผู้ที่สามครับเรียนเชิญครับดาบตำรวจดรธนวัฒนาครับมอบรางวัลครับ ขอบคุณครับเชิญครับอย่างนี้มาละ มา
ท่านดอกเตอร์
นักฟุตบอลนะครับนักบอลนักกีฬานะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับลงสนามได้เลยนะครับสนามที่2ที่7นะครับ
เป็นคนมามอบรางวัล
สำหรับแม่บ้านนะครับ ได้รับรางวัลแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับรางวัลเรายังมีอีกนะครับจับฉลากนะครับตอนนี้เหลือ แอร์เครื่องต้มนะครับ2 เครื่อง
ไปเบิดไปเบิดเอา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเสียงดังๆเลย
ตัว
ร่วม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 มาร่วมมาเลย
สุดยอดนะคะ
ร่วมครับร่วมร่วมถ่ายรูปร่วมเลยมา
สำหรับคลิปนี้นะคะเจนเทน Channel ขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ถอย
ให้เจนเทน Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ถอย ถอยหลัง